ด้านหลังเลยนะคะเออสักครู่นะ ขอยกมือสูงๆค่ะยกมือสูงขอไมค์ขอไมค์เดี๋ยวพูดดังๆนะคะพูดดังๆให้เพื่อนเราได้ได้ได้ฟังกันว่าเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรนะคะ เปิดไมค์หรือยังคะเนี่ย
ไม่ค่อยหายสักที อยากจะถามว่าทำไงถึงจะหาย
กระดูกทับเส้นประสาทหลังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หลังนะแล้วเป็นมากี่ปีแล้วคะ
ครับ เป็นมาสองปีแล้วครับ
เป็นมาสองปีกินยาหมอมาตลอด
กินยาหมอโรงพยาบาล
แล้วถามหมอไหมเมื่อไหร่ฉันจะหายสักที
ครับ
ถามหรือยังคะ ถามหมอหรือยังว่าเมื่อไหร่ผมจะหายสองปีแล้ว
ถามแล้วครับแต่หมอ
หมอว่าไง
หมอบอกให้กินยาไปเรื่อยๆครับ
<laughs> และทำไมไม่หลุดคำว่าหายออกปากสักทีล่ะ
ก็เขาไม่บอกอย่างนั้นเลยครับ
เออตอนนี้พอปวดก็กินยา ยาเคมียาโรงพยาบาลเป็นยาเคมีมันใช้แค่ระงับทุเลาบรรเทาควบคุมพอปวดก็กินยาไว้พอหมดฤทธิ์ยาก็ปวดต่อเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วดื่มหยกเหิงหรือยัง
เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มครับ
เริ่มไปได้กี่วันแล้ว
เริ่มไปได้หนึ่งขวดแล้วครับ
หนึ่งขวดใหญ่
ครับ
ใหญ่แล้วเป็นไง
ก็ค่อยดีขึ้นแล้วเพราะผมเป็นอีกโรคหนึ่ง
<laughs> แถมเลยเอ๊ะดื่มหยกเหิงแล้วขวดแล้วทำไมเพิ่มโรคจังเลย
ก็โรคมันเป็นมาใกล้ๆเคียงกันเพราะว่าผมไปโรงพยาบาลมาสักสามสี่เดือนที่แล้วแต่นี้
ค่ะเป็นโรคอะไรนะคะ
เป็นต่อมลูกหมากโตครับ
ต่อมลูกหมากโตนี่ก็โรคทันสมัยอ่ะ
ครับ
<laughs> และเป็นยังไงบ้างเมื่อดื่มหนึ่งขวดใหญ่
ก็รู้สึกว่ามันฉี่ได้สะดวกดีครับ
ฉี่พุ่งไหม
พุ่งครับ
ฉี่พุ่งและยุบลงบ้างหรือยัง แม้ถ้าไม่เกรงใจจะขอดู จะได้รู้ว่ามันยุบหรือยัง
<laughs>
มันดีขึ้นไหมคะตอนนี้
หมอ มันดีขึ้นแล้วครับ
โอ้ดีใจไหมอ่ะ
ดีใจครับ
แล้วก็ยังกินยาหมอมาตลอดถูกไหมคะ
ครับ
เพราะต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันจะบีบท่อทางเดินปัสสาวะ พอบีบท่อทางเดินปัสสาวะเนี่ยมันให้ปัสสาวะไม่พุ่งและก็กระปิดกระปอยทำให้ปวดและเกิดการอักเสบ ถ้าปล่อยทิ้งนานๆเกิดการอักเสบก็จะกลายเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ
ใช่ครับ
ใช่เนาะ
ใช่ครับ
และดื่มจนถึงตอนนี้ดื่มมาได้หนึ่งขวดดื่มมื้อละกี่ซีซีตอนนี้
เพิ่งเพิ่งจะเริ่มดื่มมาได้เดือนกว่าเอง
เดือนกว่านี่ครั้งละกี่ซีซีจำได้ไหมแต่ละมื้อแต่ละมื้อ
ก็
ค่อนแก้วเต็มแก้วหรือยัง
กินเช้าเย็นครับ
เช้าเย็นก็ไม่ถูกแล้วล่ะ ถ้าได้สามหรือสี่เวลานะคะ
นะครับ
เออตอนนี้แต่ละมื้อนี่ค่อนแก้วเต็มแก้วหรือยัง
ยังครับ
แค่ไหนประมาณ
ก็ประมาณครึ่งแก้วครับ
ครึ่งแก้วประมาณสิบห้าซีซี นะคะคุณพี่อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
เจ็ดสิบหกครับ
เจ็ดสิบหกแล้วโอ้ไม่ไกลฝั่งแล้วน่ะ
ครับอายุอายุน้อยหน่อยครับ
น้อยมาก
ครับ
ตอนนี้อะนะเรียกคุณพี่โอ้โหเจ็ดสิบหกในรัฐเรียกคุณพี่ก็ได้เพราะในรัฐก็จะเลขหกเหมือนกัน
ก็เรียกพี่ไม่ไม่สมควรควรจะเรียกคุณลุงดีกว่าครับ
เอาเรียกคุณพี่ค่ะ เพราะในรัฐก็จะไล่เรียกเลขหกอยู่แล้วใกล้เลขหกแล้วเดี๋ยวนะคะคุณอย่างนี้นะคะ
ครับถ้าเรียก นะ
ดื่มค่อนแก้วเต็มแก้วยาน้ำได้แล้ว
ได้เลยครับ
สามหรือสี่เวลาแล้วจะได้ดีขึ้นเร็วถ้ามัวดื่มทีละมัวห้ามัวสิบมาสิบห้ามัวขึ้นบันไดเนี่ยมันไม่ทันกับโรค เดี๋ยวมันจะไปซะก่อน
อ่า ครับ
เข้าใจนะเพิ่มยาเลยค่อนแก้วสามเวลาสี่เวลาสองไม่เอาไม่ทันกับโรค
ครับ
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้าดื่มโหย่งเหิงต่อเนื่องต่อเนื่องเลยเนี่ยเดี๋ยวจะดีขึ้นแล้วยกนิ้วให้เขาเลย
เข้าใจครับ
นะเดี๋ยวไอ้สองโรคที่เป็นเนี่ยมันจะง่ายแล้วหลังเนี่ยหมอนรองกระดูกเส้นประสาทนี่ปวดมากไหมคะตอนนี้
ก็ปวดบ้างครับแต่ว่ามันมันไม่มากจนเกิน
ดื่มโหย่งเหิงนี่ปวดมากไหมตอนที่ดื่มใหม่ๆปวดมากแต่เข้าใจในตัวยาใช่ไหมคะ
ปวดครับ ตอนดื่มใหม่ๆปวดมากครับ ครับ
ถ้าหลายท่านเนี่ยเป็นหมอนรองกระดูกเส้นประสาทเนี่ยพอดื่มไปแล้วเนี่ยปวดหนักมากขึ้นโดยที่ไม่เข้าใจยาโหย่งเหิงเมื่อดื่มแล้วทำไมถึงได้อาการหนัก นะฮะที่อาการหนักต้องยกนิ้วว่าโหย่งเหิงเลยถ้าไม่มีอาการปวดไม่มีอาการไม่ใช่โหย่งเหิงเนี่ยแต่ถ้ามีอาการหนักนั่นนี่เยี่ยมมากเพราะโหย่งเหิงจะเข้าไปทำปฏิกิริยากับโรคที่คุณพี่เป็น มันจะเข้าไปทำปฏิกิริยาเลยเมื่อทำปฏิกิริยาเนี่ยเราจะปวดมากขึ้นอย่าหยุดยาเป็นขาดให้ดื่มต่อเนื่องแต่ดื่มยังผิดวิธีอยู่ถ้าได้สามหรือสี่เดี๋ยวจะปิดทิ้งเร็ว นะฮะ
ครับ
หมอเคยแนะนำให้คุณพี่ไปผ่าตัดไหม
หมอไม่ให้ผ่าตัดครับเพราะสุขภาพผมไม่สมบูรณ์
เพราะอายุมากขึ้น
อายุมากเขาไม่ผ่า
อายุเจ็ดสิบไปแล้ววางยาอาจจะไม่ฟื้นเลยถูกต้องแล้วคิดถูกแล้ว
ครับ ใช่
ส่วนใหญ่เนี่ยหมอจะให้ผ่าตัดหลายท่านอายุสามสิบสี่สิบเนี่ยป่วยเยอะพอไปผ่าตัดเนี่ยให้ถามหมอก่อน ผ่าตัดแล้วฉันจะเดินได้ไหม ถ้าหมอบอกว่าแบ่งรับแบ่งสู้ห้าสิบห้าสิบเดินได้ก็เดินไม่ได้ไม่ต้องไปเสี่ยงนะ เพราะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ น้อยมากที่หมอบอกโอ้ยเดินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เนี่ยมีแต่ห้าสิบห้าสิบเดินได้ก็เดินไม่ได้อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงให้ดื่มโหย่งเหิงไปก่อนเพราะในรัฐยังไม่เคยให้ใครไปผ่าตัดหมอนรองกระดูกเส้นประสาทซีสต์เนื้องอกเนื้อร้ายยังไม่เคยโหย่งเหิงตัวเดียวค่ะ เข้าใจนะคะ
ครับเข้าใจครับ
มีข้อสงสัยอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
อ่ะปรบมือให้คุณพี่เขาด้วยขอบคุณมากที่ให้เป็นวิทยาทานแค่ขวดเดียวเองนะ